ผมจะมาเล่นปรสิต ตอนนี้ผมผมต้องเล่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วผมพีนะครับ
ตอนนี้ผมจะเล่นกับเพื่อนผมที่ชื่อว่าผี เอ้ยเอ้ย เอ้ยนายไม่ถือปืน นายไม่ใช้ปืนบ้างเหรอ จะได้สู้กับมันได้ เฮ้ยไปไปไปเร็วไปไปเร็วเกมมันจะเริ่มแล้ว
วิ่งกดวิ่งไงอ่ะ
ได้กดปุ่มวิ่งดิ
อ๋อ วิ่ง
ต้องรอก่อนมันยังมันยังประตูยังไม่พร้อมเปิด เว้ย
เอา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 
ถ้าตอนกลายพันธุ์อ่ะโคตรเท่เลยอ่ะถ้ากลายพันธุ์อ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้ไอ้พันธุ์โคตรทุนอุ้ย ตืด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 ปืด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 ไอ้ปืด ปืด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 
เปิด
ปืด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 
ทำไม เกมนี้สมจริงนะมันหันช้ามากเลยอ่ะเกมนี้หันช้ามาก
มันเพื่อความสมจริงไง
แล้วก็ ไป
เปิดประตู อ้าวฉันฉันฉันทำไมจอฉันดำๆอ่ะเหมือนฉันจะกลายพันธุ์อ่ะ
เราก็ดักตั้งนานแล้ว
นายนายนายต้องวิ่งนายต้องนายอย่าวิ่งเยอะไม่งั้นนายนายนายไม่งั้นนายหายใจไม่ทันนายนายจะเจาะนายนายจะเจาะค่อยๆดำ
เปิดได้ ดำจริงด้วย
นายวิ่งจนจนไอหลอดปุ่มหลอดที่เป็นรูปปอดเราหมดใช่ปะ รู้ป่ะหลอดที่เป็นรูปปอดเราคือ stamina ถ้ามันบอกทำลายเครื่องยนต์ ระวังระวังระวังไฟปรสิตเผา
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเราไม่มีปืน
นายหยิบบอกนายวางทำไมอ่ะ
วางอะไรอ่ะ
วางปืนอ่ะ
วางตรงไหน
นายหยุด
มันกลับไปเอาได้ไหมเนี่ย
กลับไปเอาได้เปิดประตูกลับไปเอา นายหยุดนายเดินตามเพื่อนไปเหรอ
แล้วเปิดประตูเรากลับไปเอาเนี่ย เราเปิดไม่ได้แล้วอ่ะเราไม่มีปืนอ่ะ
มันมีปุ่มข้างๆประตูอ่ะ
ต้องกดแล้วมันไม่มีเราไม่ได้วางปืนไว้ตรงนี้อ่ะ
นายจำไม่ได้หรอวางไว้ตรงไหนอะ
จะต้องกดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันฉันฉันต้องตอนนี้ฉันกำลังจะ ซีโฟ
โอ้ย ขอปืนหน่อยดิอาโต้
ฉันมีปืนแค่อันเดียวดิฉันขอเอาโอ ซี โฟ ไปก่อนฉันจะตามเอา ซี โฟ ไปไปเปิดโซนสอง แป๊บนึงนะขอเอา ซี โฟ ไปเปิดโซนสองแป๊บ
อ้อมเราขอมีดก็ได้ขออะไรก็ได้มันตีได้อะ
ไม่มีอ่ะเราไม่มีแล้วอ่ะเกือบเกือบกลายเป็นปรสิตแล้วมีฉันเจอเครื่องหย่อนปรสิต ฉันเจอตัวแล้วไม่รู้มันหย่อนปรสิตลงมา
อันฉันกลายเป็นปรสิตแล้ว
แล้วกลายเป็นปรสิตแล้วเหรอ ว้าย
ใช่
ฉันเจอเมื่อกี้โดนนายโดนกลายพันธุ์หรือโดนแมงแมงแมงเข้าสิง โดนแมงมันเดินไปหานายแล้วฆ่านายเหรอ
ฉันฉันยังไม่ได้ไปฉันยังไม่ได้ตกไปฉันคิดว่าฉันอยากไป ฉันหาปรสิตอยู่เลย
มันมีตัวนะนะถ้านายเห็นอะไรบนบนนั้นนะต้องสังเกตบนเพดานว่ามีว่ามีว่ามีจุกอะไรไหมว่าว่าเห็นว่าเห็นเหมือนมีเหมือนมีอะไรเหมือนของปรสิตไหม แล้วต้องดูไปเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวนายก็จะเจอเฮ้ยฉันเจออีกแล้ว ฉันต้องระวังไงไม่งั้นฉันกลายพันธุ์ ฉันเหลือแค่เลี้ยวอย่า drop ปรสิตมาตอนนี้พูดจริงๆ อุ้ยมัน drop ปรสิตมา มัน drop ปรสิตมา แตก อู้มัน drop ปรสิตมาฆ่าชะมาไล่ฆ่าฉันเมื่อกี้ ฉันต้องรีบเปิดประตูแล้วไม่งั้นฉันโดนควบคุมไม่งั้นว้าย มันไล่กันหลังอ่ะมันไอพวกซอมไอพวกปรสิตอ่ะมันชอบมามาเล็งมันปรสิตอ่ะมันชอบเล็งมันชอบเล็งคนที่มี ซี โฟ เว้ย เนี่ยมัน
เป็นปรสิตแล้ว
เนี่ยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นอะไรกันน่ะฉันต้องการ ฉันต้องการฉันต้องการไอ้พวกไอ้ฉันต้องการเอา ซี โฟ ไปวางมันชอบอะไรกันน่ะ เห็น ซี โฟ แล้วยอมไม่ได้เลยเหรอเห็นซีคนจะไปโซนสองไม่ได้เลยเหรอเอ้าฉันทะลุตกไปใต้แหม่ม เมื่อกี้เราฉันกด skill ยังกด skill ตีอ่ะแล้วฉันก็หล่นทะลุไปใต้แหม่ม ไว้ปรสิตหน้าโง่ฟาดทิ้งแม่ง ลุ่มอีกแล้วตดตี
ฉันวิ่งไปหาคนอยู่ เหลือแค่สองร้อยเมตรเอง
สองร้อยเมตรตั้งนานเลยนะรู้ปะ ของฉันสี่สิบเก้าเมตร
เอ้าปรสิตมันคลานไม่เป็นเหรอ
เออใช่ มันขานไม่เป็นเหรอโคตรโง่เลยนะเนี่ย หรือว่าก้อนเนื้อมันใหญ่ไปจนมุดไม่ได้หรือว่าก้อนก้อนเนื้อมันใหญ่ก้อนเนื้อที่ติดอยู่ตัวมันมันใหญ่ไปจนมุดไม่ได้
เอ้าฉันจะเปิดแล้วฉันจะไปยังไงอ่ะ
มันหาประตูที่มันไปได้ไง
อ๋อนี่ไง อ๋อนี่ไงประตูมันเปิดได้อยู่นึกว่าประตูเปิดไม่ได้
เปิดได้ ฉันเตะถังขยะปิวเลย
อ้าวทำไมประตูนี้เปิดไม่ได้ อ้าวทำไมประตูนี้มันเปิดไม่ได้อะแล้วจะไปยังไง
เด็กรู้ เอ้ย เมื่อกี้ตรงที่ฉันโดนกะตรงที่ฉันกลายพันธุ์เมื่อกี้ฉันเห็นซีมีซีโฟวางอยู่ด้วย
คนต้องตาย
อ้าอ้า
เฮ้ยทำไมเราตายอ่ะ
มามาเขากำจัดเขากำจัดปรสิต นายก็และนายก็จะกลายพันธุ์ เขากำจัดปรสิตก่อน
อุ้ย
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ระเบิดแล้วหุ่นยนต์หุ่นยนต์กลายเป็นหุ่นยนต์ปรสิตแล้วหุ่นยนต์ปรสิตมันเป็นยังไงรู้ป่ะถ้ามีใครยิงมันอ่ะมันอาจจะกลายมันจะค่อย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 อีกอีกแป๊บแป๊บสักพักนึงอ่ะมันจะระเบิดออกมาเป็นปรสิตที่เต็มเลยว้าย
ไม่เป็นไร
ฉันดิ้นนะฉันฉันยืนไปชนไอ้เนี่ยไอ้พวกของเนี่ย
โอ้ฉันก็ดิน
อ้า
อย่าชนดิอย่าชนอ้าวโอ้ย
อ้า
อันนี้อัดคลิปอยู่ปะเนี่ย
อัดสิ ประมาณเก้านาทีแล้ว เออ สะดุด
โอ้
อะไร
กูเปิดดิวะ
โอ้ยอย่าบังดิ เปิดให้แล้วน่ะแค่เนี้ย กดปุ่มแค่เนี้ย ทุกคนวันนี้ผมตอนนี้ผมกำลังจะไป ดูดิไว้นี่มันจะอ้า
เข้ามาทำไมวะเนี่ย โอ้ยดูเนี่ย
ทำไมฉันคานได้อะ ไม่ไม่ล้มเลยฉันคานได้เลยอะโอ้โหเออเออ ฉันล้มเข้ารูฉันลุกขึ้นมาเหมือนเหมือนฉันคานเลยอะ กะกะ อืมทา กูกูกะกะ งาฮะ บิสโตบิสโต กะกะ อ้า
เราต้องทำให้หุ่นยนต์กลายเป็นปรสิตให้หมด
แล้วแล้วเวลาคนเจอมันอ่ะบางคนอ่ะอาจจะยิงบางคนก็ไม่ยิง
มันยิงไม่เข้าอยู่แล้วมันยิงไม่มีทางตาย
แต่ไม่มีทางตายแต่ยังไงวะแต่รู้ป่ะถ้าถ้าเรายิงมันอ่ะบางแต่ปั๊บสักพักสักพักหนึ่งมันจะระเบิด สักพักหนึ่งมันจะระเบิดเลยนะถ้าถ้าถ้ามันถ้าถ้าเรายิงมันอ่ะสักพักหนึ่งมันจะระเบิดรู้ป่ะผี
รอเราด้วย
เอ้านายนายนายไปไหนน่ะ แล้วเมื่อกี้เราตามนายไปเนี่ยอยู่นิ่งนะ
เอ้ยประตูปิด
ทุกคน
ได้เห็นเราไหมจุดเขียวๆอ่ะ
ทุกคนวันนี้ผม คลิปผมใกล้จบแล้วแต่ผมห้ามเกินสิบห้านาทีแต่
เขียวๆไหมก็เปิดประตูให้หน่อย
แป๊บนึงนะผมขอเปิดปึ๊บ
เปิดไม่ได้ มันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะมันกดตีได้
แล้วมาตรงนี้สิกล้วย อ้า
ตัวอะไร
เนี่ยดูนะดูนะอ้า ทุกคนวันนี้ผมไปกับปากกสิปากกลักสกิดเออคนอื่นจะงงเปล่าวะ กูพูดอะไร เอออะไรอ้า ในในในฆ่าเราทำไม ฉันจะฆ่านายเอี่ย จะเอา อะ
คนอยู่ตรงนู้นกูไปจัดการคนอีกแค่สองรถ
เคเค อย่าบังดิบักตอบ ทุกคนวันนี้หัวไก่จะคลิปไก่จะจบแล้ว เฮ้ยมีคนเข้าถึงแกนเครื่องยนต์แล้วมันระเบิด ซี โฟร์ ไปโซนสองแล้วพี่
วิ่ง อุ้ยมันระเบิดใส่เราตายเลย
จุลีมีเครื่องอะไรระเบิดใส่ทุกคน ตอนนี้มีเพื่อนอุ้ยว้าอ้า ไม่โอ้ my god
นายบอกคน นายบอกคนดูให้หน่อยแบตเราจะหมด
แต่เพื่อนผมจะหมดแล้ว และตอนนี้มันจะระเบิดใส่ผม อ้า
เอาไปแล้วนะบ๊ายบาย
บายเพื่อนช่วยด้วย ช่วยด้วยเป็นไรผม อ้า กา อ้า อ้า เปิดประตูไปห้องต่อไป เร็วไปเลยอ้า อ้า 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 ทุกคนช่วยด้วยแค่แม่แค่นี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe และ และกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และคนละ